ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับสิทธิศักดิ์นะครับหนึ่งหกแปด พยากรณ์แฟนเพจอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาดูสัญลักษณ์นะครับที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับตรงเนินพฤหัส นะครับ สี่เหลี่ยมนะครับที่เกิดขึ้นนะครับตรงเนินพฤหัส ไม่ว่าจะเล็กนะครับหรือใหญ่ อันนี้ก็วาดคล้ายๆกับ ให้ไม่ได้สี่เหลี่ยมเป๊ะเท่าไหร่นะครับ ก็คือ ให้เหมือนกับสถานการณ์หรือลายมือจริงนะครับ ลักษณะแบบนี้ ที่เกิดขึ้น ตรงบริเวณเนินพฤหัสนะครับ เนินพฤหัสก็คือ อยู่ใต้นะครับ นิ้วชี้นี่แหละเขาเรียกว่าเนินพฤหัส ซึ่งเนินนี้นะครับ ใครมีนะครับ เขาบอกว่าหนึ่งนะครับก็คือ ซึ่งเนินพฤหัสนะครับ ก็จะเป็นเนินแห่งคุณธรรมนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดรวมแห่งความสำเร็จนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นลักษณะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ตัวสามเหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยม ดอกจันนะครับ หรือตัว ลักษณะเป็น V V หงาย ทุกอย่างนะครับที่เกิดขึ้นบริเวณ เนินพฤหัสหรือใต้นิ้วชี้เนี่ยถือว่าดีหมดนะครับ ซึ่งลักษณะเส้นนี้ที่เกิดขึ้นนะครับหนึ่งก็คือเป็นเป็นเนินแห่งคุณธรรมด้วยนะครับ สองนะครับก็คือเป็น ได้รับการคุ้มครองนะครับคุ้มภัยนะครับ ลักษณะเหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอีกอีกแนวหนึ่งปกป้องเรานะครับ คุ้มครองคุ้มภัยเราตลอดนะครับ ข้อที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของผู้ใหญ่นะครับ อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ อุปถัมภ์ค้ำชูก็คือ ให้การเอ็นดูเรานี่แหละนะครับ ทุกเรื่องนะครับผู้ใหญ่นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของข้อที่ห้านะครับ ก็จะได้รับที่ดิน นะครับ มรดกหรือที่อยู่อาศัย นะครับ ลักษณะที่ดินที่อยู่อาศัยดูยังไงก็คือเป็นลักษณะคล้ายๆกับ เป็นที่นะครับ เป็นทางเนี่ยแหละ สี่เหลี่ยมนะครับ เป็นเหมือนที่นี่แหละนะครับ แล้วก็ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่หกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับ อสังหาริมทรัพย์ที่เกิดขึ้น นะครับ มีคอนโดนะครับ มีบ้าน มีอะไรประมาณนี้นะอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็สุดท้ายก็คือที่ดินนะครับ ลักษณะนี้ ใครมีถือว่าดีนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าลักษณะในส่วนของเส้นหลักก็ต้องดีด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเส้น ชีวิตนะครับ เส้นชีวิตถ้าจะดีหรือไม่ดีนะครับ ทุกท่านก็จะจะต้องดูลักษณะเส้นนะครับ จะต้องไม่ขาด นะครับ ไม่ขาดไม่เป็นเกาะนะครับ ก็จะถือว่าดีนะครับ ลายมือของเรา สิ่งสำคัญก็คือเนี่ยแหละ จะต้องไม่ขาดนะครับ ไม่ไม่เป็นเกาะ ก็จะ ส่งเสริมให้เนินหรือสัญลักษณ์ที่เราจะมาพยากรณ์ดีๆนะครับ เส้นชีวิต เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นเส้นสมองนะครับ ยิ่งยาวยิ่งดี แล้วก็ไม่ขาดไม่เป็นเกาะถือว่าดีนะครับ ลักษณะการพยากรณ์ก็จะส่งเสริม ในส่วนของเส้นหรือสัญลักษณ์ นะครับ ที่เราจะมาพูดด้วยนะครับ ก็จะดีอีกแบบนึง ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเส้น นะครับที่อยู่ใต้นิ้วนิ้วก้อยนี่แหละเขาเรียกว่าในส่วนของเส้น ใจหรือเส้นจิตใจนะครับ ถ้ายาวนี่ยิ่งดีนะครับยาวขึ้น วิ่งขึ้นบริเวณ นิ้วในส่วนของนิ้วชี้เนี่ยนะครับ ก็จะถือว่าดีนักแลนะครับเส้นนี้ วิ่งขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ทุกทุกเส้นนะครับ ที่กล่าวมานะครับจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะนะครับก็จะส่งเสริมในส่วนของลักษณะลายมือ หรือลายเส้นนะครับสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมตรงเนินพฤหัสนี่แหละ ก็จะยิ่งทวีคูณดีขึ้นไปด้วยนะครับเดี๋ยวสรุปอีกทีนึงนะครับในส่วนของลักษณะเส้นนะครับสี่เหลี่ยมนะครับตรงบริเวณเนินพฤหัส มีอะไรที่ดีบ้างนะครับหนึ่งก็คือ เนินพฤหัสก็เป็นเกี่ยวกับเนินคุณธรรมอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ดีตามมาก็คือได้รับนะครับการคุ้มครองคุ้มภัยนะครับอันนี้ก็คือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ ว่าเป็นลักษณะ สี่เหลี่ยมนะครับคุ้มครองในเรื่องของที่ดินคุ้มครองในเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับก็ว่าได้นะครับ ข้อที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของอุปถัมภ์นะครับผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ให้ประสบผลสำเร็จและมีความสุขและความเจริญนะครับข้อที่สามนะครับได้รับนะครับที่ดินมรดกนะครับ หรือ ที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับลักษณะนี้นะครับที่ที่ใครมีนะครับ
Singing reggae.
ต่อมานะครับก็จะมีอสังหาริมทรัพย์นะครับอสังหาริมทรัพย์ก็จะเป็นในส่วนของบ้านที่ดินต่างๆนะครับที่เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์นะครับก็จะ
Reggae.
ดีนะครับบุคคลคนนี้ก็จะมีแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของที่ดินนะครับก็จะมีที่ดินเพราะว่าดูลักษณะก็จะเป็นที่ทางหรือที่บ้านหรือที่ดินนี่แหละ ก็จะถือว่า ดีนะครับลักษณะนี้ก็จะถือว่าดีอีก เส้นหนึ่งนะครับลักษณะสี่เหลี่ยมเนินพฤหัส สำหรับวันนี้สวัสดีครับ